สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Top Trend ทุกท่าน หลังจากที่เราห่างหายจากสมาร์ทโฟนกันไปหลายตอน ในวันนี้ครับทางเราได้มีมือถือตัวใหม่จากหัวเว่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกับ Huawei Y9 Prime 2019 ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจากกลุ่ม Y Series ที่ราคาไม่สูงนัก แต่สเปคจัดเต็มเกินราคา คุ้มค่ามากๆครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 4 เหตุผลดีๆ ที่คุณควรจะมีเจ้าหัวเว่ย Y9 Prime 2019 นี้ไว้ในครอบครองกันครับ 1. จอกว้างเต็มตาแบบ Ultra Full View Display หน้าจอถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับ ในการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่ง ซึ่งเจ้าหัวเว่ย Y9 Prime 2019 ตัวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ กับหน้าจอ Ultra Full View Display ขนาด 6.59 นิ้ว แบบ Zero Notch ซึ่งดีไซน์ได้อย่างสวยงามและลงตัว เปิดประสบการณ์การใช้สมาร์ทโฟนอย่างเต็มตาและมีสีสันมาเต็มด้วยจอแบบ IPS ทั้งเล่นเกม ดูซีรีส์ หรือจะเอาไว้อ่านอีบุ๊กเล่นโซเชียลก็สะใจแน่นอนครับ 2. สเปคคุ้มค่าเกินราคา ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในตระกูล Y Series แต่สเปคที่ให้มาถือว่าเกินราคาจริงๆครับ โดยเจ้าหัวเว่ย Y9 Prime 2019 มาพร้อมกับ CPU Kirin 710F Octa Core ซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ารุ่นก่อน แถมยังลดการใช้พลังงานลง และยังมาพร้อมกับแรมอีก 4 กิก พร้อมพื้นที่จัดเก็บข้อมูลถึง 128 กิก ไม่ว่าจะใช้งานในด้านไหนก็ไหลลื่นแน่นอนครับ 3. แบตเตอรี่ให้มาเยอะจุใจ หลายๆ คนคงจะเจอกับปัญหาแบตเตอรี่หมดระหว่างวัน ต้องคอยพก power bank ติดตัวไปด้วยตลอดเวลา แต่ไม่ใช่กับเจ้าหัวเว่ย Y9 Prime 2019 ตัวนี้ครับ พร้อมมากับแบตเตอรี่ความจุมากถึง 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมทำงานร่วมกับ CPU ประหยัดพลังงานอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานโดยรวมในเครื่อง แถมยังใช้พอร์ต USB Type-C อีกด้วย ต่อให้เล่นเกมหนักแค่ไหน หรือเปิดดูซีรีส์ทั้งวัน ก็หมดห่วงเรื่องแบตไม่พอไปได้เลยครับ 4. กล้อง pop-up พร้อม AI อัจฉริยะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Huawei Y9 Prime 2019 ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ กล้องครับ แน่นอนว่ากล้องหน้า AI แบบ pop-up ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนั้น สามารถทำงานได้ในเวลาเพียง 1 วินาที พร้อมปรับแต่งภาพแบบเรียลไทม์ได้ถึง 8 ฉาก ส่วนกล้องหลังก็จัดมาให้ถึง 3 ตัว ขนาด 16 ล้าน และ 2 ล้านตามลำดับ พร้อมเลนส์ Ultra Wide ขนาด 8 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกับอัลกอริทึม AI จำแนกได้ถึง 22 หมวดหมู่ พ มากกว่า 500 ฉากทำให้ในแต่ละช็อตมีความแม่นยำและมีสีสันที่สดใสมากยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าหัวเว่ย Y9 Prime 2019 ตัวนี้ สเปคจัดเต็มขนาดนี้ แถมยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ EMUI 9.0 พร้อมสีให้เลือกถึง 3 สี ทั้ง Emerald Green Sapphire Blue และ Midnight Black ที่สำคัญราคาเปิดตัวยังแค่ 7,990 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปทดลองเล่น หรือหาซื้อกันได้แล้ว ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยนะครับ หรือจะเข้าไปช็อปออนไลน์กันก็ได้นะครับ ที่ www.bnn.in.th สำหรับวันนี้ทางรายการ Top Trend ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ซื้อหัวเว่ยที่BaNANAมั่นใจกว่า หากใช้งานแอปพลิเคชันชั้นนำไม่ได้ คืนเงิน 100% สำหรับผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตของหัวเว่ยตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 นี้